สวัสดีค่ะ มาพบกับรมรถมือสอง jk นะคะ แอดมินแนะนำให้ชมกับ Honda Civic FD นะคะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์หก ค่ะ เกียร์ Auto นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ มีแอร์แบ็กคู่ มี ABS ครบนะคะ มีจอ Android มีบลูทูธค่ะทุกท่าน เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น โลนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เดิมๆ ค่ะ เกียร์ Auto ภายในเรียบๆนะคะ แต่ดูดีกว้างๆ ใช้งานได้ครบ เบาะเป็นหนังสีเบจค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพสวย ช่วงล่างยังดีไม่มีเสียงดังนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้นะคะ ล้อแม็กแต่งขอบ สิบเจ็ด ดอกยางก็เหลือๆ สีดำเดิมค่ะสวยนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าได้ค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี ภาษีปี หกเจ็ด ราคาตัดสดนะคะ คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีแต่ราคาตัดสดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์ค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อทักเข้าไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้โดยตรงค่ะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ